สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเราจะมาพูดคุยนะเกี่ยวกับคนที่มีความสนใจที่จะสร้างช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็อันนี้คือตัวอย่างนะช่องที่ประสบความสำเร็จนะครับก็รายได้ของเขานะครับโดยประมาณนะครับผมนะย้อนหลังก็คือ สิบสี่ วันนะก็คือวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่ สิบสี่นะเดือนมีนาคมของเขานะครับผมนะก็มียอดรับชมประมาณ สองจุดหก ล้านวิวแล้วก็รายได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ถึง สามพันหกร้อย ดอลลาร์เนาะก็ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาททุกคนนะก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเป็นช่องอะไรแล้วก็ถ้าใครมีความสนใจอยากสร้างช่อง YouTube นั้น ต้องมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของพื้นฐานนะในการที่เราจะสร้างช่อง YouTube ช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับก็มีในส่วนของตัวอย่างช่องนะครับที่ทำรายได้นะครับประมาณ ครึ่งเดือนนะก็คือได้ประมาณหลักแสนบาททุกคนนะก็ช่องนี้นะครับผมนะเปิดตัววันที่ ยี่สิบสาม นะครับยี่สิบสาม June นะสองพันสิบห้านะครับนะก็ตอนนี้ประมาณ สิบ ปีแล้วช่องของเขาเปิดมาเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะมีผู้ติดตามประมาณ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ผู้ติดตามด้วยกันแล้วก็มียอดวิวรวมประมาณ ห้าแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยหก เอ่อ ห้าร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนหกหมื่นหกสิบเก้า วิวด้วยกันนะแล้วก็มีวิดีโอทั้งหมดในช่องอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วิดีโอด้วยกันนะครับผมนะช่องของเขานั้นทำเกี่ยวกับอ่า motivate ทุกคนนะก็อันนี้ทุกคนนะเราก็ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในช่องของเขาด้วยเนาะซึ่งช่องประเภทนี้ก็คือว่าไม่ต้องออกกล้องนะไม่ต้องออกใบหน้าก็ได้หรือเราจะไม่พากย์เสียงเองก็ได้เราจะไป มีวิธีใดนะที่เราจะทำการสร้างช่องแบบแนวธุรกิจแบบนี้ทุกคนนะโดยที่เราไม่ได้ใช้เสียงของเราก็ได้เหมือนกันหรือถ้าใครนะยังที่ไม่พร้อมในส่วนของงบประมาณที่จะไปจ้างคนอื่นก็สามารถที่จะ ใช้เสียงของตัวเองในการเริ่มต้นสร้างช่องก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะก็นะครับอันนี้คือรายได้โดยประมาณของเขานะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ถึง สามพันหกร้อย ดอลลาร์เนาะหรือที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพันสามสิบ บาทด้วยกันตรงนี้นะครับอันนี้คือเรทโดยประมาณของเขานะครับผมนะซึ่งนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูช่องของเขานี่ทุกคนนะอันนี้ช่อง YouTube ของเขานะสามารถที่จะไปรับชมได้เนาะก็มีหลายช่องนะเกี่ยวกับ motivate วิดีโอนะเราไปดูช่องอื่นๆก็ได้เนาะเป็นแรงบันดาลใจของเรานะครับผมอ่าถ้าเราสังเกตดูหน้าวิดีโอของเขาทุกคนนะจะไม่มีภาพของเขาทุกคนนะก็คือจะเป็น วิดีโอ footage ทุกคนนะแล้วก็มาใส่เนาะตรงนี้นะแล้วก็วิดีโอ footage นี้สามารถที่จะไปหาได้ทุกคนนะที่เป็น footage ที่เป็นฟรีนะครับผมนะอ่านี่ทุกคนเห็นไหมก็คือจะไม่มีการออกใบหน้าทุกคนแต่ว่าจะมีเสียงเนาะในการพูดนะเพราะว่า motivate คือประมาณเป็นการให้แรงบันดาลใจกำลังใจพวกนี้ทุกคนนะฮึกเหิมเนาะในการมีวินัยพวกนี้ทุกคนนะก็อันนี้คือช่องของเขาทุกคนนะสามารถที่จะมาดูได้เนาะเป็น ไอเดียเนาะในส่วนของการทำช่องนะครับผมนะนี่แล้วก็เขาก็แปะในส่วนของอช่องทางหาเงินนะเพิ่มเติมนะนอกจากการที่ว่าเขาจะได้เงินจากการที่ เอ่อ AdSense นะหรือโฆษณาเนาะแล้วก็ยังได้รับรายได้ อีกทางหนึ่งก็คือเขาเปิดร้านค้านะ Shop Motivate นะนี่ทุกคนนะเขาก็แปะลิงก์ร้านค้าของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็แปะช่องทางการติดตามอื่นๆด้วยเนาะซึ่งนะครับผมนะผลพลอยได้คือถ้ามีคนไปติดตามที่แพลตฟอร์มอื่นนะเราเขาก็จะมีโอกาสหารายได้เพิ่มอีกทุกคนนะโอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคนนะอันนี้คือในส่วนของตัวอย่างช่องแบบนี้เนาะมีช่องไทยด้วยนะช่องของคนไทยที่ทำแนวแบบนี้ด้วยนะครับผมเราลองไป search นะคำว่าแรงบันดาลใจนะครับผมช่องแรงให้แรงบันดาลใจพวกนี้ทุกคนนะก็จะมีนะครับบางช่องก็ของคนไทยเรานี่แหละเนาะไม่ได้เปิดหน้าเหมือนกันนะแค่มีเสียงเองทุกคนนะทุกคนที่เคย search ช่องประเภทนี้ก็น่าจะพอทราบแล้วล่ะนะว่าช่องไหนทุกคนนะโอเคนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มต้นหารายได้หรือจะเริ่มต้นทำช่องสร้างช่องเป็นของตัวเองนะครับผมนะ เริ่มแรกเลยนะครับผมนะเพื่อนๆนั้นต้องมีในส่วนของบัญชี Gmail นะครับต้องมีบัญชีของ Gmail ก่อนนะ Gmail เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ หลายอย่างทุกคนนะที่สามารถที่จะไปต่อยอดได้ในส่วนของบัญชีของ Gmail เนาะจะไปสมัครงานอื่น หรือจะไปสมัครเว็บไซต์อื่นนะก็ได้เหมือนกันในส่วนนี้เนาะเราก็ไปสร้างแล้วไปสมัครบัญชีของ Gmail ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรามีบัญชีของ Gmail เรียบร้อยแล้วเราก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะต่อมาทุกคนนะเพื่อนๆนั้นนะครับนั่นคือต้อง หานะโปรแกรมในส่วนการอัดคลิปหรือตัดต่อวิดีโอนะถ้าเราใช้มือถือนะเราจะไม่อัดผ่านคอมพิวเตอร์นะเราสามารถที่ใช้ โปรแกรมอัดหน้าจอนะหรือไม่ก็โปรแกรมถ่ายวิดีโอนะที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับส่วนใครที่ต้องการอัดหน้าจอในคอมพิวเตอร์นะก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่ผมใช้อยู่คือ Camtasia นะครับผม แล้วก็ใน Camtasia คือสามารถที่จะอัดคลิปแล้วก็สามารถที่จะตัดต่อวิดีโอได้เลยนะครับผม ต่อมาทุกคนที่คุณต้องมีก็คืออันนี้คือในส่วนของโปรแกรมแอปนะเป็นโปรแกรมก็ได้แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือก็ได้ก็คือเป็นในส่วนของ CapCut ทุกคนนะเอาไว้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับอันนี้คือใช้ฟรีได้ทุกคนนะส่วน Camtasia คือต้องเสียตังค์เนาะ สามารถที่จะใช้ก่อนประมาณ ยี่สิบแปด วันถ้าจะไม่ผิดเนาะอันนี้คือจะสามารถที่จะใช้ได้ฟรีเลยเนาะแล้วก็มีเวอร์ชันของจ่ายตังค์เหมือนกันตรงนี้นะครับของ CapCut เนาะเป็นแอปที่มีการตัดต่อวิดีโอที่ยอดนิยมในส่วนตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะต่อมาก็เป็นในส่วนของ โอ บี เอส นะครับใครที่ต้องการไลฟ์สดบางคนคือ จะทำช่อง YouTube ประมาณว่าไลฟ์สดในส่วนของการเล่นเกมนะ stream เกมก็สามารถใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการ stream เกมก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมสามารถที่จะรันได้ทั้ง Windows Mac โอ เอส แล้วก็ Linux นั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่เรามีวิดีโอแล้วนะครับผมนะเราก็ ไปเปิดช่อง YouTube ได้เลยนะครับผมนะก็คือไปที่ช่อง YouTube นะครับ เมื่อเรามาที่ YouTube แล้วนะครับผมเราก็มากด Sign in นะครับผมนะกดเข้ามาปั๊บเลย ตรงนี้ให้เราล็อกอินนะครับเข้าบัญชี Gmail ที่เราสมัครสมาชิกไว้เมื่อกี้นะครับล็อกอินเสร็จแล้วเราก็ไปสร้างบัญชีได้เลยนะครับในส่วนของคลิปนี้ขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้เจาะลึกถึงกระบวนการสร้างช่องนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับพื้นฐานที่คุณต้องมีนะครับผมนะหลังจากที่เราไปสมัครสมาชิก เปิดช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำคลิปแล้วนะครับแล้วก็อัปโหลดแล้วทุกคนนะอีกโปรแกรมหนึ่งหรืออีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมนะหรืออีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่คุณสามารถที่จะออกแบบหน้าปกได้ก็คือเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Canva นะครับผมนะตรงนี้ก็คือ Canva นะครับเพื่อนๆนั้นสามารถที่จะทำเป็น Presentation ก็ได้นะครับไวท์บอร์ดก็ได้นะเผื่อว่าใครที่ต้องการอธิบายนะครับในส่วนของแนวคิดของเรานะก็สามารถที่ใช้ไวท์บอร์ดนี้ได้หรือถ้าเราจะทำวิดีโอออกแบบวิดีโอในนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตัดต่อวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำปกคลิปก็ในนี้ได้เลยนะผมก็ใช้ Canva ในการออกแบบหน้าปกคลิปเหมือนกันนะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับผมหน้าที่ผมอยากแนะนำก็คือเป็นในส่วนของ vidIQ นะ vidIQ นั้นเอาไว้ทำอะไร vidIQ นั้นเอาไว้ในการ search นะครับอ่าหรือไม่ก็ค้นหานะข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอที่เป็นเทรนหรือไอเดียในการทำคลิปหรือจะทำเป็นในส่วนการจัดอันดับนะหรือการทำ เอส อี โอ นะให้คลิปของเรานะจะตั้งชื่อคลิปยังไงให้มีการติดอันดับทุกคนนะในส่วนของการค้นหาของ YouTube สามารถที่จะใช้ vidIQ ในการที่ตั้งชื่อคลิปคำอธิบายคลิปนะครับแล้วก็ในส่วนของ แท็กนะครับก็ได้เหมือนกันนี่ทุกคนนะ generate video idea เนาะอันนี้นะครับในตัวอย่างของเขาทุกคนเห็นไหมก็จะมีนะครับในส่วนของตัวอย่างที่เข้ามาแล้วก็แท็กก็มีเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ก็ vidIQ นะครับก็ตอนนี้นะครับผมนะก็สามารถที่ใช้งานโดยการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail ได้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือเป็น Google AdSense นะเพราะว่าอันนี้เราต้องมีนะเราจะใช้บัญชีของ Gmail ในการสมัครสมาชิกกับ Google AdSense Google AdSense คืออะไรเอาไว้ในการสร้างรายได้นะครับในการที่เราจะหารายได้จากการที่ มี ad โฆษณาทุกคนนะในวิดีโอ YouTube ก็คือเป็น ad โฆษณาที่คั่นไว้นะครับส่วนในใครที่มีเว็บไซต์ก็สามารถใช้ AdSense ในการที่จะไปแปะ AdSense แล้วก็สร้างรายได้จากโฆษณาที่โผล่ในส่วนของ เว็บไซต์ของเราก็สามารถที่จะหารายได้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมนะก็อันนี้คือเป็นในส่วนของสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องมีไม่งั้นก็จะหารายได้จากช่องทางนี้ไม่ได้เนาะแต่ว่าเราก็ยังหารายได้จากช่องทางอื่นนะครับในส่วนการหารายได้จาก YouTube นะอย่างเช่นของช่องเมื่อกี้นะที่เขาแปะร้านค้าของเขาไว้นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนั่นเลยนี่คือทั้งหมดนะครับผมนะเป็นเบื้องต้นนะที่จริงมีอีกนะในส่วนเครื่องมือที่เราสามารถใช้งานเอาไว้ในการเป็นเครื่องมือในการหาเงินกับ YouTube ให้กับเราได้นะถ้าหากว่าใครนะครับมีความสนใจแล้วก็สามารถที่ไปศึกษาต่อหรือสามารถที่จะกดติดตามช่อง ANC Studio นะครับเดี๋ยวผมจะหาคลิป เป็นแนวไอเดียในการสร้างช่องนะในส่วนการทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับนะถ้าหากว่าใครที่ดูจนจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ